Vlog นี้สนับสนุนโดย กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือช่อง YouTube ผมรบกวนช่วยกดเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และสำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปที่บ้านนาตองอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ระยะทาง600กิโลเมตรใช้เวลาประมาณ10ชั่วโมงครับ ไปนอนหนาวในป่ากันสักคืนแล้วค่อยย้ายไปนอนในเมืองแพร่ซึ่งอยู่ห่างออกไปแค่ประมาณ33กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางแค่ชั่วโมงเดียวครับทริปนี้ผมเดินทางยิงยาวรวดเดียวจากกรุงเทพแวะปั๊มแค่ครั้งเดียวแล้วก็มาจนถึงอุตรดิตถ์ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่ารถที่ผมขี่ทริปนี้มันขี่สบายมากมันขี่เดินทางได้ยาวๆโดยที่แบบไม่อยากจะจอดพักเลยครับ รู้ตัวอีกทีก็บ่าย 3 โมงแล้วครับ เลยมองหาที่แวะกินข้าวกลางวันแบบเลทๆแล้วก็อ้อมออกนอกเส้นทางไปไกลเพราะว่าย่ามใจว่ามีเวลาอีกเยอะเส้นทางเหลือไม่ไกลแล้วครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงเพลงที่กำลังดังอยู่ไหมครับ นี่ไม่ใช่เสียงที่ผมใส่เข้าไปในการตัดต่อนะครับ แต่เป็นเสียงเพลงที่ผมเปิดดังจากลำโพง Marshall 4 ตัวของรถ BMW R18B คันนี้เอาแบบให้เพื่อนๆได้ยินเสียงกันจริงๆเลยครับว่าถ้าเกิดเราขี่ไปฟังเพลงไปลำโพงพวกนี้เราได้ยินเสียงยังไง เส้นทางที่ผมกำลังวิ่งอยู่ตอนนี้ครับเป็นเส้นทางจากท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์ไปที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ผมไม่มีข้อมูลของเส้นทางนี้เลยครับนอกจากดูใน GPS แล้วเห็นว่าเป็นเส้นทางที่คดโค้งวิ่งไปตามภูเขาและพอได้วิ่งมาจริงๆก็ค้นพบว่าเป็นเส้นทางที่สวยงามมากๆเส้นทางหนึ่งเลยครับ แต่พอวิ่งต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับเส้นทางจากทางดำกลายเป็นทางลูกรังเหมือนกำลังทำถนนซึ่งผมก็ยังคิดเอาว่าคงทำไม่กี่กิโลเดี๋ยวก็คงจะเป็นทางดำอีกจนถึงตอนนี้ผมก็ยังคงตื่นเต้นกับเส้นทางที่สวยงามมากๆโค้งนะครับซ้ายขวาวิ่งไปตามป่าซึ่งแบบมีต้นเฟิร์นยักษ์ใหญ่เต็มไปหมดเลยครับ แต่พอยิ่งวิ่งไกลไปเรื่อยๆครับจาก5โลเป็น10โลเป็น20โล ถนนเป็นอย่างนี้ตลอด และที่สำคัญฝนกำลังจะตกซึ่งถ้าฝนตกเนี่ยถนนจะลื่นมาก ช่วงหนึ่งของการเดินทางผมได้เจอสัตว์ป่าครับซึ่งปกติเนี่ยจะตื่นเต้นมากแต่ตอนนี้ ผมกำลังเครียด เพราะ
โอ้
พี่อย่าเพิ่งลกคนเดียวยกไม่ขึ้น
ครับ
มันหนัก
มันลื่นนะครับ
เอามาช่วยหน่อย
มันลื่นนะ
โอ้โห รอดมาได้ตั้ง40กว่าโล
เออมันลื่นครับ
จับแล้ว
มันหนักมากพี่
หนักหนัก ช่วยกัน
มากครับ
นี่อ่ะหัวหนึ่งสองสาม
โอ้ยแป๊บนึงพี่ตั้งไว้ก่อน
ตั้งขาตั้งไปก่อน มาคนเดียวเหรอครับ
คนเดียวครับ
พอดีฝนมันลงวันเนี้ย
ผมอัดวิดีโออยู่พี่ BM ครับผมทำรถล้มเลยนะครับขอโทษด้วยผมวิ่งมาประมาณ40โลนะพี่ใช่ไหม
10 กว่าโล
ทางแบบนี้อีก10กว่าโล
เรียบเรียบเงาเงาเรียบเรียบเงาเงาเนี่ยอย่าไปไว้ใจมันในตัวเนี้ย
มันลื่นมันลื่น มันลื่น
เรียบเรียบเงาเงาอย่าไว้ใจมัน
ถ้ามันแห้งนี่ไม่มีปัญหาเลย
เส้นทางเหลืออีก10กว่ากิโลครับ แล้วก็อย่างที่เห็นยังลื่นอยู่ จนกระทั่ง สิ้นสุดเขตก่อสร้างสิ้นสุดเขตก่อสร้าง ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับว่า ป้ายที่เขียนว่าสิ้นสุดก่อสร้างมันจะเป็นป้ายที่ทำให้ผมแม่งโคตรดีใจมีความสุขที่ได้เห็นสุดๆ และถึงแม้ว่าตอนนี้จะมืดแล้วนะครับ ทางก็แคบมากแล้วก็รถเลี้ยวนะครับ มีแต่ทางโค้งไปโค้งมา แต่ผมก็ขี่ต่อไปได้อย่างมั่นใจสบายใจมากสักกว่าเส้นทางสว่างๆที่ผ่านมาอีกครับหนึ่งคือทางมันเป็นทางลาดยาง มันไม่ลื่นแล้วครับ มันเหมาะกับรถมันเหมาะกับยางที่เราใช้อยู่ และ2คือสิ่งที่ BMW R18B คันนี้ช่วยผมครับ นั่นก็คือระบบ Adaptive Headlight ซึ่งเมื่อผมเลี้ยวรถไปทางไหนเนี่ย ไฟหน้าเนี่ยมันก็จะหันไปทางนั้นส่องนำไปทางนั้นให้ ซึ่งทำให้ผมเห็นเส้นทางในตอนคืนได้ชัดเจนขึ้นครับ และในที่สุด ผมก็มาถึง บ้านนาตอง ได้พักผ่อนสักทีครับ เมื่อคืนผมมาถึงบ้านนาตองก็มืดแล้วครับ มองไม่เห็นอะไรเลย ก็ยังดีครับที่ได้คุยกับเจ้าของนาตองนาคานะครับ ซึ่งเป็นที่พักที่ผมได้พักก็เลยได้รู้จักกับบ้านนาตองบ้าง บ้านนาตองเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา จะมีลำน้ำแม่ก่อน ซึ่งวิ่งผ่านหมู่บ้านและอยู่ระหว่างหุบเขา ชาวบ้านที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำเกษตรกรรมกันครับ นอกจากวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับที่สงบเรียบง่าย ก็ยังมีจุดน่าสนใจก็คือเต่าปูลู ซึ่งเป็นเต่าที่พบได้ในธรรมชาติรอบๆบ้านนาตองครับ การมีอยู่ของเต่าปูลูเนี่ย ก็เลยเป็นการบอกว่าธรรมชาติที่เนี่ยยังอุดมสมบูรณ์อยู่ แต่ในอนาคต ก็ไม่แน่ครับ นอกจากความเงียบสงบธรรมชาติที่ยังสวยงามเต่าปูลู ที่นี่มีอะไรที่แตกต่างจากที่อื่นนะครับ ทำไมเราถึงต้องเดินทางมาที่บ้านนาตอง สถานที่ที่ไม่ใช่แค่ทางผ่าน เพราะถ้าคุณจะมาคุณต้องตั้งใจมา เพราะทางเข้าและทางออกมีทางเดียว ทำไมคุณถึงควรจะมาที่บ้านนาตองเหรอครับ เพราะว่ามันมีมิติของเวลาอยู่ ลองคิดตามนะครับ ถ้ามีใครสักคนเล่าให้คุณฟังว่าเชียงคานเมื่อ 20 ปีก่อนเป็นยังไง คุณอยากไปแค่ไหน คุณก็ไม่สามารถที่จะไปเชียงคานในเวลานั้นได้ หรือเมืองปายซึ่งมีคนบอกว่าเมื่อ 30-40 ปีก่อนสวยแค่ไหน เมื่อถึงวันนี้คุณก็ไม่มีทางที่จะเดินทางไปเมืองปายเมื่อ 30-40 ปีก่อนได้ เช่นเดียวกันครับ ถ้าวันนี้คุณไม่เดินทางไปที่บ้านนาตอง อีก 10 ปี แล้วคุณอยากจะเดินทางย้อนเวลากลับไป คุณก็ทำไม่ได้ มนุษย์เราสามารถสร้างยานพาหนะ ที่จะพาเราเดินทางไปไกลแค่ไหนก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราอาจจะไม่มีวันสร้างยานพาหนะที่พาเรา ย้อนเวลากลับไปหาความทรงจำดีๆ ได้เลย เดี๋ยวสักเดือน2 เดือนเจอกันเดี๋ยวหนาวๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อคืนเรามาจากเส้นทางทางขวาครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรามาจากทางซ้ายที่เรากำลังจะไปเนี่ยที่เต่ามันหันหน้าไปเนี่ย ทางจากแพร่มาเนี่ยมันง่ายมากเลยครับ แต่ว่าเพราะผมเนี่ยดันทะลึ่งมาจากทางอุตรดิตถ์แล้วไม่รู้เส้นทาง มันก็เลยทำให้เมื่อวานเนี่ยเป็นหนังชีวิต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าเส้นทางนั้นน่ะเป็นเส้นทางที่สวยงามมากและอีกไม่นานผมกลับมาแน่ กับรถที่ตรงประเภทหรือไม่ถ้าจะเอารถคันนี้มาถ้าจะเอารถแบบนี้มาก็รออีก3 ปีครับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าทางก็จะเสร็จเป็นทางดำ เห็นเขาชอบพูดครับว่ามาเมืองแพร่ต้องมาที่วัดพระธาตุช่อแฮปรากฏว่าวันที่ผมมาเนี่ยคนเยอะมากเพราะมันเป็นวันหยุดยาว แต่ก็ไม่น่าเชื่อครับ ในขณะที่รอบๆบริเวณวัดมีนักท่องเที่ยวอยู่แบบเป็นร้อยเป็นพัน ผมกลับได้เจอกับอุโบสถที่มีองค์พระประธานเป็นพระนาคปรก แล้วก็มีศิลปะสวยๆงดงามเต็มไปหมด โดยที่ไม่มีใครเลยสักคน ได้อิ่มใจกับพุทธศิลปะเต็มที่ไปแล้วก็ได้เวลาอิ่มท้องสักทีครับ เชื่อไหมครับว่า จากพระธาตุช่อแฮเนี่ย ขี่รถมาจนถึงที่ที่ผมมุ่งหน้าเพื่อที่จะไปทานไส้อั่วไปทานอาหารเมืองแพร่เนี่ย มีร้านแบบเดียวกันเนี่ยเป็น10ร้าน แต่ว่าผมไม่แวะร้านไหนเลยครับ เพราะว่าผมเคยมาทานร้านนี้แล้ว มันอร่อยมากแล้วก็มันเป็นร้านที่ผมกล้าแนะนำถ้าใครมาอย่าลืมแวะนะครับ สวนไทรทองครับ แนะนำที่กินไปแล้วก็ขอแนะนำที่พักบ้างครับ Need a Nap Hostel เป็นสถานที่ที่ผมมาพักทุกครั้งที่ผมมาแพร่ครับ เพราะว่าราคาประหยัดสะอาดสะดวกสบาย จริงๆแล้วที่เนี่ยเขาทำเป็นโรงแรมมาตั้งแต่สมัยปีพ.ศ. 2490 ชื่อโรงแรมนครแพร่ แล้วก็ทำเป็นโรงแรมต่อมาเรื่อยๆนะครับ จนในปี 2562 เนี่ยครับที่ได้มีการรีโนเวทตัวโรงแรมขึ้นมานะครับ แล้วก็กลายเป็นโฮสเทล Need a Nap มันก็เลยทำให้ตัวตึกเนี่ยมีเอกลักษณ์มีความสวยงาม แล้วก็มีกลิ่นอายของแพร่สมัยก่อนอยู่ ผมโชคดีมากๆเลยครับ คือตอนเย็นเนี่ยไปเจอกับคุณป้าที่กำลังทำความสะอาดโฮสเทลอยู่ แล้วก็คุยกัน พอเจอกันอีกทีนึงเนี่ย แกก็เลยถามว่าเย็นเนี้ยไปทานข้าวที่ไหน มีที่ทานข้าวหรือยัง ผมบอกว่ายังนะครับ แกก็แนะนำมาว่ามีถนนเนี่ยอยู่ข้างหลังพระธาตุปู่แจนะครับ ซึ่งจะมีคนเนี่ยไปกินข้าวชมวิวกันเต็มไปหมดเลย พอผมได้ยินอย่างเงี้ย ผมก็เรียบร้อยครับ เตรียมกล้อง เตรียมอุปกรณ์ แล้วก็ขี่รถออกไปดูเลยว่า ไอ้ที่ว่าสวยเนี่ยสวยแค่ไหน ยอมรับเลยครับว่าที่นี่วิวตอนเย็นสวยมากๆ แล้วก็ถึงแม้ที่ผมถ่ายมาจะไม่ค่อยเห็นคนจริงๆ คนเยอะมากครับ เยอะมากจนพวกที่เขามาขายอาหารกันเนี่ยผม ไม่มีสิทธิ์ได้กินเลย คนเยอะจริงๆ ผมก็เลย ต้องถอยครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับไปหาอะไรกินในเมืองดีกว่า กลับเข้ามาในเมืองครับ มาหาอะไรง่ายๆ ฝากท้องเอาที่ประตูชัยแพร่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพอดีเขาก็กำลังจัดงานอะไรบางอย่าง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยโชคดีเดินช้อปปิ้ง กินนู่นกินนี่ กินนิดกินหน่อย สบายครับ กลับไปนอนหลับเป็นตาย เช้าวันใหม่ครับ วันสุดท้ายที่ผมจะต้องเดินทางกลับออกจากแพร่ ผมเช็คเอาท์แต่เช้าแล้วก็เดินทางไปที่วัดนาคูหา เพราะว่าใครๆก็บอกว่าตอนเช้าที่นี่สวยมากๆ แล้วก็เป็นจริงอย่างที่เขาบอกครับ ใครจะมาที่นี่ให้มาเช้าๆเลยนะครับ แสงสวยมากๆ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สุดท้ายก่อนที่ผมจะเดินทางกลับ จบทริปนี้ได้อย่างสวยงามมากๆครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมนะครับที่ติดตามดู vlog ดูเพจของผม ขอขอบคุณ BMW MOTORRAD Thailand ที่สนับสนุน BMW R18B มาให้ผมได้ขี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้รีวิวกันด้วย แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอุปกรณ์ในการขับขี่ Dirt Shop Thailand นะครับ มาคอยติดตามกันครับว่า vlog หน้าจะเป็นรถอะไรยี่ห้ออะไรสไตล์ไหนที่ผมจะนำมาถ่าย vlog แล้วจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความสุขที่ผมได้รับจากรถคันนั้นจากสถานที่ที่ผมเดินทางไป อย่าลืมติดตามกันนะครับ 701 MOTO VLOG